Upskill ล่าใบเซอร์ คอร์สน่าเรียนนะครับพี่น้องอสมครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ Upskill ล่าใบเซอร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแปลว่า เพิ่มทักษะนะครับแล้วก็ได้ใบรับรองด้วยนะครับวันนี้หมอชาติมาแนะนำ คอร์สเรียน Excel ฟรี เริ่มจาก basic เป็นมือโปรเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรียน Excel นะครับเรียนฟรี เริ่มจาก basic เป็นมือโปรนะครับ มีรายละเอียดตามเว็บไซต์ตามลิงก์ที่หมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์แรกนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรียนฟรี การทำงานของ Excel แล้วก็ เรียนที่ไหนก็ได้นะครับเรียนออนไลน์นะครับเนื้อหา32วิดีโอ ความยาวรวมกันแล้วประมาณ2ชั่วโมง27นาที เนื้อหาก็น่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ บวกเลขอย่างรวดเร็วการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วของ Excel การเพิ่มแถวเพิ่มคอลัมน์นะครับการแยกแล้วก็รวมเซลล์แบบอัตโนมัติการแก้สมการ การบวกเลขอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็การหาและก็การดึงข้อมูลอย่างรวดเร็ว รวมถึงการจัดเรียงข้อมูลโดยใช้ซอสนะครับ หมอชาติวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับกดเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ท่านต้อง สมัครบัญชีผู้ใช้ก่อนนะครับไปเข้าไปสมัครบัญชีผู้ใช้นะครับพอสมัครบัญชีผู้ใช้ท่านจึงจะสามารถล็อกอินเข้าระบบแล้วก็ไปเรียน โปรแกรม Excel จาก มือ ธรรมดาเนี่ยมือ basic เนี่ยเป็นมืออาชีพเลยนะครับเป็นมือโปรเลยนะครับไปเรียนกันนะครับพอเรียนเสร็จ ท่านก็จะได้ใบรับรองใบประกาศนียบัตรนะครับรับรองผลว่าท่านได้เรียนออนไลน์สำเร็จ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าสนใจมากเลยทีนะครับสำหรับพี่น้องอสสอสม ที่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับมีความตั้งใจแล้วก็ ค้นคว้าหาความรู้อยู่เรื่อยๆ พัฒนาศักยภาพของตนเองอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าใช้และก็น่าสนใจ น่าเรียนนะครับ Excel นะครับ Microsoft Excel นะครับ กดลิงก์เลยนะครับสมัครเข้าระบบก่อนแล้วก็เข้าไปเรียนออนไลน์เรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแถมได้ใบประกาศนียบัตรนะครับฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับ ใครได้ใบประกาศนียบัตรแล้วก็เอามาโชว์กันนะครับเอามาโชว์กันในกลุ่มไลน์ ในห้อง ที่เราพูดคุยกันอสมนะครับเผื่อเพื่อนท่านใด ยังไม่รู้จักยังไม่ได้รู้เรื่องของการเรียนออนไลน์ก็จะสามารถสอบถามแล้วก็พัฒนาศักยภาพแล้วก็ไป เรียนออนไลน์ไม่เสียค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ กดติดตาม นะครับช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่าแล้วก็ เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ